สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้พามาล้างอ่างหอยพี่น้อง อันนี้อ่างหอยพ่อแม่พันธุ์นี่พี่น้อง โอ้ย หอยเฮานี่สะอาดเด้พี่น้องขอบอก ล้างขี้มัน ขี้ดีดีขี้เก่งเก่งกินเก่งขี้เก่งพี่น้องเออ พู้นน่ะไข่ก็เต็มอ่างอาญะอยู่ เอาล้างล้างล้างทำความสะอาดก่อนพี่น้อง เอาล้างไป ไข่ก็หลายพูนมื้อนี้สิเก็บไข่อยู่พี่น้อง ไข่หลายคัก ขยันฟักดีขนาดพี่น้องเอ้ย ล้างเทิงล้างเทิงขัดให้อย่างดีพู้นดิ หอยก็ได้ เฮ็ดน้ำให้มันสะอาดไว้เนี่ยโอ้ เนาะมันก็เป็นตากินตาเลี้ยงเนาะพี่น้องถ้าเฮ็ดน้ำดำๆมันก็บ่เป็นตาอันนั้นปานใด พู้นขัดให้พร้อมพี่น้องเอ้อ คักขนาดเด้อหอยก็ได้ ขี้ไคลน้ำขี้นั่นคัดออกให้เบิด อืมออกไปไปเล็กน้อยออกไปก่อน ไปอยู่ข้างนอกก่อนเดี๋ยวคัดให้ก่อนแป๊บหนึ่ง อ่าคัดให้ก่อนแป๊บหนึ่ง อ้าวเทิงคัดเทิงล้างเทิงถูไปแล้วพี่น้องเอ้ยนี่แหละ ชีวิตประจำวันบ่เฮ็ดหยังดอกพี่น้องอยู่แต่นำหอยนำตั๊กแตนนำ อันนี้แล้ว น่ะ เวลาว่างของแม่ม่านพี่น้องแม่ปุ้ง บ่ได้ทำงานก็เอาเลี้ยงหอยเลี้ยงตั๊กแตนไปซะพี่น้องทำงานบ้านไปซะแล้วหาผักหาหญ้าให้หอยให้ตั๊กแตนกินไป เอาล้างให้ล้างหอยแล้วแล้วเราก็ ปิดฝาเปิดน้ำใส่ไว้ตัวพี่น้องมื้อนี้ แต่ถ้าจะเลี้ยงหอยเราต้องมีอ่างแบบที่ว่าเปิดล้างได้พร้อม เนาะง่าย ผู้ลางคนโอ้เอาไปเลี้ยงอ่างแบบเกยน้ำเอาโอ้ยกว่าเราสิเกยแล้วเมื่อย สู้เราเปิดปิดเปิดปิดเอาดีกว่านี่เปิดน้ำใส่บ่ต้องใส่หลาย ใส่หลายถ้าเปลี่ยนน้ำดูถ้ามันกินหลายมันก็ขี้หลายเปื้อนไปอีกพี่น้องเอ้ย นี่แล้วเราก็มาเก็บไข่บัดนี้ ไข่เยอะแยะเลยพี่น้องโอ้ย ไข่ก็ตะอ่อนซ้อนนี่ล่ะเปิดน้ำใส่นี่พุ่นน่ะเก็บไข่อันนี้ไข่ที่มันออกได้ประมาณ สามสี่ มื้อ เราก็สิมาเก็บไปไว้ฟักต่อ พี่น้อง เก็บไปไว้ฟักต่อไปอันฟักแล้วก็มีเด้อพี่น้องนี่กำลังพาเบิ่งนี่ เก็บไปใส่กล่องไว้แล้วก็ฟักออกมาเป็นตัวนี่น้อยๆเต็มอาญะอยู่ เอ้ยหลายคักหลายแน่พี่น้องเอ้ย ยามมันออกไข่ก็ได้ยามมันใหญ่ก็แต่อ่อนซ้อน นี่เราก็เตรียมอ่างไว้ อ่าหาจอกแหนหาผักหาหญ้าไว้ให้มันเกาะกิน เอาหางนกยูงมาปล่อยบัดนี้พี่น้องเพื่อบ่ให้ อ่าลูกน้ำยุงลายมาอยู่เนาะเอาปลามาปล่อย เดี๋ยวจักหน่อยสิไปเอาปลามาปล่อยอยู่ เอาเคาะเคาะเคาะออกพี่น้องเคาะก็บ่อยากออกเด้อหอยก็ได้ จับดีดีนะหอยน้อยๆน้อยๆก็ได้พี่น้องเอ้ย เอาเคาะเคาะเคาะออกเคาะปานใดก็บ่ออก อ่า อันนี้คือไว้อนุบาล อนุบาลไว้ให้ใหญ่จักหน่อยก่อนเราก็ไปเปลี่ยนใส่อ่างรองต่อไป เอาปลุกให้ตื่นซะหน่อยเอาน้ำซีดๆๆใส่พี่น้อง ปลุกให้หอยตื่น อ้าวเดี๋ยวมาสัมผัสน้ำเฮาอันกระดานนี้เราก็ลอยไว้จั่งซั้นนะพี่น้อง นี่อ่างนี้อนุบาลไว้ประมาณ สองอาทิตย์สามอาทิตย์แล้วพี่น้อง ก็สิเปลี่ยนน้ำให้บัดนี้ล้างทำความสะอาดเปลี่ยนน้ำก็สิย้ายจากกะละมังไปใส่อ่างจั่งซี้บัดนี้ อ่างอนุบาลต่อมาพี่น้องก็สิติดอยู่นำขอบมันมักอยู่นำขอบอ่างหลายกว่า พัวอู้ยพี่น้องล้างออกมา หอยเป็นเซิมๆอยู่บู๊หลายคักหลายแหน่เจ้าว่าจักโตเจ้าว่าอยู่ในนี้อู้ยตาอ่อนซ้อนเด้พี่น้อง เอาแล้วแล้วล้างอ่างล้างเตรียมน้ำเปลี่ยนหอยเรียบร้อยเราก็มาเก็บไข่เป็นอัน